สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าเช้าอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ มาเก็บผักในสวนในไร่นะครับผมหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณป่าไผ่นะครับ ลมโชยๆยามฤดูหนาวนะครับผม วันนี้ก็ ทำกิจกรรมยามเช้าก็รดน้ำผักเหมือนเดิมครับรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้ยามเช้าแล้วก็จะเก็บผักไปทำกับข้าวกินนะครับผม วันนี้เรามาดูซิว่าเราจะทำเมนูอะไรน่าจะเป็นเมนูสองอย่างเมนูปลาปลาครับ น่าจะเป็น ต้มหรือแกงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับผมวันนี้ วันนี้ก็มาอยู่ส่วนของท้ายไร่หลังบ้านนะครับผม ก็มาดู ผักในไร่รวมถึง ปีกล้วยด้วยครับ ปีกล้วยออกแล้วโอ้โหน้ำหยดเลยอะ นี่ฮะเริ่มออกหวีแล้วเนี่ยเริ่มออกหวีแล้วนะครับ หวีเล็กๆนี่ หวีกล้วยเริ่มออกแล้วนะครับแล้วก็มีหวีหนึ่งอีกหวีหนึ่งเอยอีกเครือหนึ่งนี่ก็จะออกอีกเครือหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเครือหนึ่ง นี่ก็คือ กล้วยนะครับกล้วยเตี้ยนะครับกล้วยน้ำว้าเตี้ยอีกหนึ่งเครือนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วฮะเริ่มแก่แล้วเดี๋ยวสักหน่อยก็จะสุก แล้วเราก็จะตัดนะครับผมกล้วยเครือนี้ โอเคครับผมสวัสดียามเช้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันดีกว่าครับวันนี้เราไปเก็บผักอะไรกันดีเนาะเดี๋ยวเราไปเลยครับผมโอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ถึงต้นโหระพาของเรานะครับผม โหระพาของผมที่ปลูกไว้ในสวนของหลังบ้านผมก็จะเก็บไปสักหน่อยนะครับผม เก็บไปใส่ต้มยำหรือเปล่าวันนี้ต้มยำปลายามเช้านะครับผม เมนูยามเช้านะครับหลังจากเลิกงานมาวันนี้เราก็มาทำกิจกรรมที่บ้านนะครับผม กิจกรรมที่บ้านก็จะเป็นรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักที่ปลูกไว้นะครับผม แล้วก็มาเก็บผักในสวน หลังบ้านนะครับผม พอรดน้ำ สักหน่อยก็แตกยอดนะครับ พอได้เก็บกินครับใบโหระพา เก็บไปสักหน่อยโอเคครับผม ได้ละใบโหระพาแล้วเราก็จะมาเก็บ มะเขือนะครับ มะเขือด้วยมะเขือเปราะลูกใหญ่ๆนี่ฮะ มะเขือเปราะได้แล้วหนึ่งลูก ลูกนี้เป็นลูกที่สองนะครับผม เก็บไปไม่เยอะครับเก็บสัก สองถึงสามลูก ก็น่าจะพอเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือขืดโอ้โหลูกนี้ลูกใหญ่นี่ฮะลูกใหญ่อย่างเป้งเลย เอาสักหน่อย สามลูกแล้ว จะไปเก็บมะเขือคืนอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็เก็บ มะเขือเปราะไปก่อน อันนี้ลูกยังไม่นี่เลยยังไม่พอ จะเก็บได้เลยครับ มาดูโอ้โห ต้นนี้ขึ้นใต้ต้นเลยครับนี่ ขึ้นใต้ต้นเลยเอาสักหน่อย นะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บผักอย่างอื่นกันต่อดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงต้นถั่วพูนะครับนี่ ก็เก็บถั่วพูสักหน่อยนะครับสักสองสามฝักนะครับ เอาไปกินนะครับผม เป็นกับแก้มเป็นผักข้างเคียงนะครับ สี่ห้าลูกนะครับ ดูซิมีอีกไหมถ้าไม่มีเราก็น่าจะพอแล้วเพราะผักเราก็จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับมีทั้งมะเขือ มีทั้ง ถั่วพู มีทั้งใบแมงลักนะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันครับว่ามีอีกหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เก็บถ้าไม่มีเราก็น่าจะพอไว้ก่อนเพราะว่า บางลูกก็ยังไม่โตยังไม่แก่ยังไม่พอได้เก็บนะครับผม บางลูกก็โอ้โหใหญ่ละแก่แล้วนี่ โอเคครับพอแล้วครับ ถั่วพูของเรานะครับผมไปเก็บอย่างอื่นต่อครับผม <coughs> โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงกอตะไคร้นะครับเพื่อจะเก็บตะไคร้นะครับผม ตะไคร้ผมก็ไม่ได้เอามีดมาด้วยนะครับกอใหญ่ด้วย ผมก็จะใช้มือเลย มือบิดเอาเลยดึงเอาเลยนะครับ ตะไคร้ที่บ้าน สักสองหัวพอ โอเคตะไคร้ผมก็ได้เรียบร้อยนะครับผม อาจจะลกดุงหลังสักหน่อยนะครับตะไคร้แล้วก็ได้แล้ว แล้วก็จะมาเก็บพริกด้วยครับ เก็บพริกลูกใหญ่ๆนะฮะ ที่บ้าน มีทั้งลูกแดงลูกเขียว ต้นนี้กินได้นานครับ เอาไปแล้วหนึ่งลูก สองลูกลูกแดงๆนี่ฮะ สามลูกสี่ลูก พริกไม่ค่อยได้ซื้อครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่ได้ซื้อครับ เราสามารถเก็บและปลูก เองได้นะครับวันนี้ ลูกแดงๆโอเคครับขออนุญาตเก็บพริกซะหน่อยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงต้นพริกขี้หนูสวน ในไร่นะครับนี่ ในสวนข้างบ้าน พริกขี้หนูสวนลูกแดงแดงนะฮะนี่ ลูกแดงแดง เราก็จะเก็บแค่ลูกแดงๆหรือลูกเขียวๆด้วยทั้งเขียวทั้งแดงเอาหมดเลย ที่แก่ๆวันนี้ก็มาเก็บพริกนะครับผม ในส่วนของข้างบ้านนะครับแล้วก็หลังบ้านนะครับผม มีทั้งพริกขี้หนูเม็ดใหญ่เอ้ยมีทั้งพริกเม็ดใหญ่และพริกขี้หนูสวนนะครับผม เราก็จะเก็บไป นะครับผมไปทำกับข้าวกินยามเช้าครับวันนี้ เมนู ยามเช้าก็น่าจะเป็นเมนูปลาปลาครับวันนี้ บำรุงสมองซะหน่อย นะฮะ ใช้ความคิด เยอะใช้พลังงาน ด้านสมองเยอะเราก็จะบำรุงสมองซะหน่อยด้วยเมนูปลาปลานะครับ โอเคครับนี่โหแดงจี๊ดเลย แดงจี๊ดเลยนะครับพริกเรา สวยๆเลยฮะ ถ้าขยันปลูกขยันเก็บไปขายก็ได้นะครับนี่ ถ้าเราเก็บไปขายก็น่าจะได้หลายตังค์อยู่ นี่ฮะพริกขี้หนูสวนเม็ดแดงๆเม็ดสวยๆนะครับ นี่เต็มต้นเลยฮะ ทั้งแดงทั้งเขียวนะครับผม โอเคครับขออนุญาตเก็บพริกก่อนนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของ โซนของสวนข้างบ้านนะครับก็จะเป็นแปลงข้าวโพดหวานและก็ต้นฟักทองนะครับผม ต้นฟักทองก็เลื้อย เลยครับ แล้วก็นี่ฮะ มะเขือคืนนี่ก็พริกขี้หนูสวนเหมือนกันนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาเก็บมะเขือคืนนะครับมะเขือคืนลูกแก่ๆท่านหน่อยอยากกินลูกแก่นะครับ โอ้อันนี้ก็ล่วงแล้ว เอาลูกนี้สักหน่อย อืมลูกแก่ๆมะเขือคืนนะครับผม เอ้ย เอ้ย นี่ฮะ ได้อีกลูกแล้ว เอาอีกลูกหนึ่ง พอมะเขือคืน ลูกแก่ๆเอาสักสามลูกนะครับ <coughs> นอกนั้นก็ ชมสวนไปด้วยครับ นอกนั้นก็จะไม่ได้เก็บละ โอ้ ฟักทองออกลูก แล้วก็ร่วงแล้วนะครับ ร่วงแล้วฟักทองที่ออกลูกไปนะฮะรดน้ำไปวันนั้นร่วงแล้ว เราดูใหม่ครับผม โอเค เราไปเก็บผักอย่างอื่นกันต่อมะเขือเปราะเอ้ยมะเขือเปราะเดาได้แล้วมะเขือคืนลูกแก่เราได้แล้ว แล้วเราก็จะมาเก็บนี่ฮะ <coughs> นี่ไปกินกับลาบนะครับผม จะเก็บไปสักสองสองยอดพอ หนึ่งยอด สองยอดนะครับ ไปมาตูมนะครับผม โอเคครับไปเก็บอย่างอื่นต่อดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนของสวนหน้าบ้านนะครับผมเก็บมะเขือคืนลูกเล็กครับผม ลูกใหญ่ๆ ลูกแก่ๆเราก็ได้แล้วเราอยากได้ลูกอ่อนๆเล็กๆนะฮะ เก็บไปสักสามสี่ลูกห้าลูก นะครับเนี่ยลูกประมาณนี้นี่ ลูกประมาณนี้น่าจะอร่อยนะฮะ ลูกใหญ่ๆเราก็กินเยอะแล้ว ที่เราก็จะกินลูกเล็กๆหน่อยนะครับเด็ดง่ายโดยลูกเล็ก ดูซิมีอีกไหม นะครับ มะเขือคืนลูกเล็ก นี่ได้อีกลูกแล้ว อีกลูกหนึ่งนะครับนี่ อีกลูกหนึ่งโอ้ยพอแล้วนะครับมะเขือคืนก็ได้แล้ว นะครับ มะเขือคืนก็ได้แล้วลูกผักต่างๆเราก็ได้แล้วนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวนะครับอันนี้ต้นมะนาว อันนี้ต้นดีปีนะครับดีปีลูกสวยๆเลยนี่ กำลังจะแก่ ดีปีนะครับผม เพียบ โอ้ มีนี่ต้นนี้ด้วย ไม่ได้เห็นตั้งนานแล้ว ต้นแก้วมังกรฮะเหลือใหญ่เลย โอเคครับผม เราไปทำกับข้าวกันดีกว่าหลังจากเก็บผักเรียบร้อยครับโอ้โห ยอดชะอมก็สวยๆเลยฮะเยอะเลย ตัดแต่งกิ่งหน่อยตัดหน่อยเดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ ยอดชะอมโอเคครับไปทำกับข้าว <laughs> โอเคครับเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับผมไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วครับผมหลังจากไปเก็บผักมานี่ฮะ ปลาหนึ่งตัวครับจะทำสองเมนู ลาบปลากับต้มยำนะครับวันนี้ รวมถึงผักที่เราไปเก็บมาในสวน หลังบ้านข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านครับมีมะเขือมีถั่วพูมีผักใบโหระพาพริกนะครับ แล้วก็ตะไคร้ก็มีใบมะกรูดก็มีครับในนี้เราเก็บมาเนี่ยฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินยามเช้าดีกว่าวันนี้นะครับผมโอเค โอเคครับผมนี่ปลาของเราที่ทำการหั่นและเอาเนื้อออกเพื่อจะทำลาบปลานี่ก็จะทำเป็นต้มยำนะครับผม นี่ต้มยำปลา ส่วนนี้ก็จะทำลาบนะครับผมสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็ข่าไอ้ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็นี่พริกที่เราไปเก็บมาขี้หนูสวนแล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปทำเมนูกันเลยดีกว่า วัตถุดิบเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไปกันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้ ผมก็รวนปลาให้สุกก่อนนะครับผม ทำให้มันสุกก่อนแล้วเราก็จะทำไปทำลาบนะครับผมจะนำไปทำลาบปลาวันนี้ โอเคครับผม โอเคครับผมเรามาทำลาบปลากันดีกว่าเมนูยามเช้าครับเบื้องต้นเราใส่น้ำปลาไปก่อนเลยครับผม ปลานะครับคลุกเคล้าสักหน่อยนะครับให้ น้ำปลาเข้ากับเนื้อปลานะครับผม ปลาเข้ากับเนื้อปลาเมนูยามเช้านะครับผม กลิ่นน้ำปลาออกเลย ต่อไปก็จะเป็นพริกผงนะครับผม พริกผงใส่สักหน่อยนะครับ เรามีพริกพริกเม็ดอยู่ นะครับ เมนูยามเช้านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ใส่สักหน่อย ชูรสปรุงรสด้วยชูรสอีกทีหนึ่งนะครับผม บีบมะนาวใส่เลย นะครับมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม กลิ่นออกแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใส่ผักนะครับ แต่ถ้ายังไม่เปรี้ยว เราก็บีบมะนาวเติมนะครับผม ใบมะกรูด หอมหัวแดงนะครับ ผักชี ใส่ไปเลยนะครับผม อันเสร็จพิธีนะครับลาบปลาของเรา โอเคครับเบื้องต้นผมขอชิมสักหน่อยครับ ชิมลาบปลาสักหน่อยสิ อือหือ โอเค ใช้ได้แล้วครับผม เหลือแต่ต้มยำปลาครับทีนี้ อืมรสชาติเยี่ยมโอเคครับผม โอเคครับผม ต้มปลาของเราก็จะสุกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เราจะปรุงรสนะครับ ใส่เกลือไปแล้วเบื้องต้นทีนี้ก็ตามด้วยผงชูรสนะครับผม ต้มยำปลานะครับผมลาบปลายามเช้านะครับเมนู เมนูเพื่อสุขภาพครับเมนูปลาปลา ครับผม ตอนนี้ผมก็จะใส่พริกเม็ดเข้าไปนะครับผม พริกเม็ดที่เราเก็บมาพริกขี้หนูสวนใส่ไปเลยเพื่อความสวยงามและความอร่อยนะครับผมเติมพริกไปด้วย โอเคครับผม ตอนนี้ก็รอให้สุกเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผม เมนูต้มยำปลานะครับผมแล้วก็ลาบปลาวันนี้นะครับโอเคเรากินกันเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าเช้าเอ้ยยามเช้าเช้าอีกเช่นเคยนะครับผม เช้านี้ก็ทำเมนูสองอย่างครับ จากวัตถุดิบปลาตัวหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็คือ ลาบปลาครับลาบปลายามเช้านะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นต้มยำปลานะครับ ปลาก็จะเป็นปลานิลนะครับผม ส่วนนี้ผักที่ผมไปเก็บมาครับโอ้มีมดด้วย นี่ฮะ ผักจานใหญ่ๆพูนๆเลยครับ มีมะเขือขื่นลูกเหลืองด้วยมะเขือขื่นแก่ซะหน่อยไว้กินกับลาบปลานะครับผม โอเคมาครับ ชิมก่อน อืม ไม่เปรี้ยวก็ เติมมะนาวหน่อยครับ เติมมะนาวหน่อย ไม่เปรี้ยวก็เติมมะนาวหน่อยอ่ะ โอเคครับผม เมนูข้าวเหนียวอีกแล้วนะครับ กินกับข้าวเหนียววันนี้นะครับ เมนูยามเช้าเบื้องต้น ลาบปลาครับ อือหือ บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมโชยๆลมแรงๆด้วยเริ่มแรงแล้ว ลองกินกับมะเขือดิ มะเขือคืน อืม เข้ากันอยู่ครับ กระเทียมซะหน่อย อือหือ โหระพา อืม ออกอ่ะ อือหือ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอามะเขือคืนลูกเล็กครับ อือหือใช้ได้ใช้ได้ ต้มยำปลาหน่อย อือหือ อือหือ เปรี้ยวเลยทีนี้ อือหืออร่อยครับ โอเค มาครับทุกคนกินข้าวเช้าด้วยกันครับบรรยากาศดีๆยามเช้าครับ บรรยากาศ ฤดูหนาวฮะฤดูใกล้หนาว อืม อือหือ ต้มยำปลา ตักพริกเม็ดหน่อย เม็ดไม่มี อือหือ รากผักชี อือหือ มะเขือเปราะเฮ้ อือหือ อือ แซ่บ อืม กระเทียมครับ อืม อืม อุ้ยร่วง วันนี้บรรยากาศครึ้มๆครับ แต่ลมแรง ครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ไม่รู้จะตกป่ะฮะ อืม อืม กลมกล่อม อืมแมลงวัน มะเขือคืน ลูกเล็กครับ อืม มีหนามด้วย อืม สดน้ำ อืม กำลังจะพูดเลยว่าดีหน่อยเช้านี้ว่ากันแมลงวันไม่มี บินมา แต่บินมาก็ไม่เยอะฮะทุกทีนี่เต็มเลยแมลงวัน อือ อืม ต้มยำหัวปลา สุดยอดเลยครับเมนูวันนี้ ลาบปลา <coughs> เขือเปราะ มะเขือคืน ถั่วพู อะไรเนี่ย ข้าวหมด อือหือ กินตาปลาหน่อย อืมอร่อย ข้าวเหนียวติดมือดีจังเลย เนื้อล้วนๆอือหือ อืม บอกว่าเนื้อล้วนๆ กระดูกติดมาด้วย เยี่ยม วันนี้บรรยากาศดีครับ ฟ้าครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกแล้วก็ อากาศก็ ออกจะร้อนๆอบอ้าวนิดนึงแต่มีลมนะฮะ โอ้อิ่ม โอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภให้ด้วยนะครับผมวันนี้เมนูยามเช้าของเราก็คือ ลาบปลาครับ แล้วก็ต้มยำปลานะครับผมแล้วก็ผักเก็บที่ทุ่งมาโอเคครับสวัสดีครับ